สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอเวลาสักนิดหนึ่ง นะมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญฟังธรรม ในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลง 10 โมงจะ 5 นาทีแล้ว ก็ วันนี้เป็นวันที่เราจะได้เดินทาง เพื่อออกจาริกธุดงค์นะครับ เราก็อยู่ร่วมกันในการอบรมในการเตรียมตัว พอสมควร หลายท่านก็ เคยไปเคยมาแล้ว แต่ว่าก็มีบางท่าน ที่มาใหม่ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าการเป็นอยู่ร่วมกันนี่การที่เราจะอยู่ด้วยกันได้ การที่เราทำอะไร ในการเป็นอยู่ร่วมกัน ถ้าเรา ไม่ยอมรับกัน หรือว่ายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ เราก็จะมีปัญหา เราก็จะมีความทุกข์ ฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ย เราจะต้อง ให้โอกาสกัน แล้วก็พยายามที่จะยอมรับกันให้ได้ แล้วก็ทำหน้าที่ หรือว่าปฏิบัติให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้ประโยชน์ตัวเราเป็นอันดับแรก ประโยชน์ตัวเราเนี่ยก็ต้องเป็นประโยชน์ในบุญในความดี ประโยชน์ในธรรมในการปฏิบัติ ไม่ใช่ประโยชน์ในความเห็นแก่ตัว ประโยชน์ในการเอาเปรียบคนอื่น เพราะถ้าเราสามารถที่จะ รับผิดชอบตนเองได้ เราก็จะไม่ได้เป็นปัญหากับคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้คนอื่นเป็นภาระ ฉะนั้นเราทั้งหลายจะต้องรับผิดชอบตนเอง ในการเป็นอยู่ ในการปฏิบัติ ทุกอย่าง ให้มาก เพราะถ้าเรารับผิดชอบตนเองได้ เราก็จะปลอดภัย แล้วคนอื่นก็จะไม่เป็นปัญหา การที่เราจะ รับผิดชอบตนเองได้ เราก็ต้องรู้จักตนเอง พุทธศาสนาจึงสอนให้เราดูตนเอง พิจารณาตนเอง จะได้รู้ว่าเรานี่มันมีอะไรที่ต้องแก้ไข มีอะไรที่ต้องเติมเต็ม มีอะไรที่ต้องแบบแสวงหา แก้ไข พัฒนา นำพาไปสู่ความเจริญได้ ถ้าเราไม่ดูตนเอง มันก็จะไม่รู้ ว่าตนเองเนี่ยมีความบกพร่องอะไร มีปัญหาอะไร ทุกวันนี้ที่มีปัญหาในสังคม ที่มีปัญหาในการเป็นอยู่ร่วมกัน ส่วนมากก็คือไม่รู้ตนเอง ไปรู้คนอื่น ไปดูคนอื่น แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาทำให้ตนเองเป็นทุกข์ด้วย แล้วก็ไปทำอะไรให้คนอื่นเป็นทุกข์ด้วย เพราะเราไม่รู้ตนเอง คือไม่เข้าใจในตนเองว่าตนเองควร รู้ตน รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้อะไรที่เหมาะสมไม่เหมาะสมในฐานะในการเป็นอยู่ ฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยจึงสอนให้เราดูตนเองให้มากๆ มันจะได้แก้ปัญหาตนเองได้ บางทีเรามัน ดูแต่ว่า หลงก็มีนะ คือดูแล้วไม่พิจารณาตนเอง ไม่เข้าใจ ก็เอาความคิด เอาความยึดมั่นถือมั่น มันหลงในความเป็นตนเอง แล้วก็เอาไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือว่าทำให้คนอื่นมีปัญหา ฉะนั้นพวกเราจะเดินทาง อันนี้เราก็มาเพื่อฝึกตน มาเพื่อที่จะพัฒนาตน ฉะนั้นเราจะต้องดูตนเองให้มากๆ แล้วก็ยอมรับในการเป็นอยู่ร่วมกัน เพราะว่าคนแต่ละคนก็มีทิฏฐิ มีพื้นฐาน มีภูมิจิตภูมิธรรม คือมีสติปัญญา ที่อาจจะแตกต่างกัน ถ้าเราอยู่ร่วมกัน เรายอมรับกันไม่ได้ ให้โอกาสกันไม่ได้ ให้อภัยกันไม่ได้ เราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ถึงจะอยู่ร่วมกัน เราก็จะมี ปัญหา มีความทุกข์ หรือว่าบางทีก็อาจจะทำร้ายกันได้ ทำลายกันได้ อันนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติว่าตายแล้วจะไปสวรรค์ตายแล้วจะไปนิพพาน อันนั้นมันเป็นอนาคต แต่ว่าการปฏิบัติธรรม ที่เราจะต้องเอาธรรมะมาใช้ ในการเป็นอยู่ร่วมกัน เพื่อไม่ให้เราเบียดเบียนกัน เพื่อให้เราได้คุณค่า หรือว่าสามารถทำประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกันได้ เพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าใจกัน แก้ปัญหาได้ ปล่อยวางได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนทำให้ตนเองเป็นทุกข์ ทำให้ตนเองเกิดปัญหา ในการเป็นอยู่ร่วมกัน อันนี้แหละการปฏิบัติธรรม ฉะนั้นพวกเราก็จะออกเดินทาง วันนี้เราก็ยอมรับ ผมก็ยอมรับท่านนะ ท่านก็ยอมรับผม ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ดีพอ ท่านอาจจะไม่ดีพอ แต่เราก็ยอมรับกัน เพื่อที่จะให้ดีกว่าเดิม เพื่อที่จะเอาประโยชน์ในการช่วยเหลือกัน ให้สามารถที่จะดีได้ เจริญได้ การมีส่วนในความสำเร็จของคนอื่นเนี่ย ถือว่าเรามีส่วนแห่งบุญ หรือว่ามีส่วนแห่งความสำเร็จ อันนี้เราก็ควรจะภูมิใจ แต่ถ้าเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ เราก็จะเอาความอิจฉาจากความสำเร็จของคนอื่น หรือว่าเอาความน้อยใจจากที่ตนเองไม่ได้เหมือนคนอื่น สุดท้ายก็เลยเกิดความทุกข์ทางจิตใจ อันนี้คือเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายยอมรับกัน แล้วเราก็จะไปด้วยกัน ไปด้วย ใจ ไปด้วยบุญคือความดี ไปด้วยธรรม คือสติปัญญา คือความเข้าอกเข้าใจ ที่จะให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ทีนี้การไปเนี่ย เราจะระลึกถึงใคร เพื่อเป็นสรณะ เพื่อเป็นสิ่งที่จะกระตุ้น ให้เรามีความรู้สึกแบบ ฮึกเหิมก็ดี หรือว่าเกิดความ ตั้งใจก็ดี เกิดความอดทนก็ดี เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันจะมีทั้งความทุกข์ มีทั้งความสุข มีปัญหา มีอุปสรรค มีอะไรเยอะแยะไปหมด ถ้าเราไม่มีแบบ เครื่องอยู่ ไม่มีที่ระลึกถึงเนี่ย เราก็จะอาจจะหวั่นไหวท้อแท้ หรือว่าอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ หรือว่าไม่มีกำลังใจ ผมนี่คิดถึงใครรู้ไหม เวลาผมจะเดินธุดงค์เวลาผมจะไปปฏิบัติ หรือว่าทำหน้าที่นี่ บุคคลที่คิดถึงและมีกำลังใจมากที่สุด คือพุทธเจ้า ถ้าเราคิดถึงพุทธเจ้าเนี่ย เราจะได้ความรู้สึกที่แบบ มีพลังมาก ความรู้สึกที่เรา ทำอะไรก็แล้วแต่ละ ที่เราคิดว่าเราจะถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่มีคุณค่ากับจิตใจมาก เพราะว่าบุคคลที่เราคิดถึงเนี่ย เป็นบุคคลที่เลิศที่สุด บุคคลที่ประเสริฐที่สุด ถ้าเราเอาพุทธเจ้ามาเป็นสรณะมาเป็นที่ระลึกถึง ด้วยความเข้าใจ ด้วยสติปัญญา แล้วเราเอาธรรมะคำสอนที่ถูกต้อง ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ที่พระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติ ความเจริญในธรรมคุณค่าความรักในศาสนา หรือว่าความตั้งใจ ในการปฏิบัติ หรือว่าคนที่เราจะได้รับนี่ก็จะยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเรา ให้เราสามารถอยู่ได้ อดทนได้ สามารถที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาได้ ฉะนั้นว่าเราทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะเราไปธุดงค์ ขอให้เราได้ตอกย้ำสำนึกระลึกถึงคุณของพุทธเจ้า หรือว่าคุณของพระรัตนตรัยนี้ให้มากที่สุด พวกนี้อะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าพุทธเจ้านี่คือบุคคลที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุด แล้วเราได้เข้ามาบวชในพระธรรมวินัยของพระศาสดานี่ อันนี้เป็นความโชคดีของเรา ไอ้ความโชคดีตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะถ้าเราไม่ได้เข้ามาบวช ถ้าเราไม่ได้มาศึกษาธรรม ไม่รู้ว่าชีวิตของเรานี่ จะไปเลวร้ายหรือว่าล้มเหลว หรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่รู้เท่าไหร่ อาจจะสำเร็จอาจจะเจริญ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ยังประมาทไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็ยังมีความโลภอยู่ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะมีความโกรธความไม่พออกพอใจ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะมีความหลง ถ้าเราไม่มีธรรมะคำสอนพุทธเจ้า ให้เราเข้าใจ ที่จะใช้ประโยชน์ ที่จะรู้จักปล่อยวาง ที่เราจะไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น ที่เราจะไม่เอาสิ่งเหล่านั้นไปทำให้เกิดบาป หรือทำให้เราต้องทุกข์ ทำให้เราต้องหลง ทำให้เราต้องยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นการเดินทางการจาริกของพวกเราเนี่ย เพราะว่าบุคคลที่เราจะต้องคิดถึงให้มากที่สุด หรือว่าระลึกถึงให้มากที่สุด คือพุทธเจ้า คือเป็นอะไรที่แบบ โอ้ ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วผมเนี่ยร้องไห้ได้เลย เพราะมีความรู้สึกที่แบบ มันยิ่งใหญ่มากอ่ะ บุคคลคนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ย ซึ่งเป็นบุคคลที่เกิดขึ้นได้ยากมาก และสิ่งที่ท่านได้ตรัสรู้ก็เป็นสิ่งที่แบบ มีคุณค่ามาก ใครจะคิดยังไงใครจะเข้าใจยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าจากการที่เราได้เข้ามาบวช จากการที่เราได้ปฏิบัติ เราเกิดความเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัย แล้วเราก็คิดว่าเราจะตั้งใจเดินตามรอยบาทคือเดินตามรอยธรรม พุทธเจ้านี่ให้ดีที่สุด ให้มากที่สุด และชีวิตของเราเนี่ยพุทธเจ้าก็ตอกย้ำว่า เราจะอยู่ด้วยความประมาทไม่ได้ ชีวิตเราไม่แน่นอนเลยนะครับ เมื่อวานนี้ที่ผมไปงานศพนะ โยมก็อายุยังไม่มากครับ แล้วอีกหลายคนที่แบบรู้จักกันคุ้นเคยกัน ตายไปเมื่อไม่กี่วันก็มีที่ป่วยไข้ นอนอยู่โรงพยาบาลก็มี แล้วชีวิตเราที่เหลือเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี โอกาสที่เราจะได้ปฏิบัติโอกาสที่เราจะได้ประโยชน์ในชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ย ทั้งที่เราได้เกิดมาพบพุทธศาสนา ทั้งที่เราได้มาบวชเนี่ย ถ้าเราจะไปเสียเวลากับเรื่องบางเรื่องกับคนบางคน หรือว่ากับอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม โอ้ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายในระยะเวลาประมาณ2 เดือน ที่ว่าเราจะได้ตามรอยบาทตามรอยธรรม ขอให้เราระลึกถึงคุณของพระศาสดาระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เอาคุณเหล่านั้นมาศึกษาเอาคุณเหล่านั้นมาปฏิบัติ และเอาคุณเหล่านั้นมาเป็นพลัง ในการบวชในการปฏิบัติในการเดินทางของพวกเรานี้ให้มากที่สุด แล้วการเดินทางของพวกเรา เราก็จะสามารถที่จะอดทนต่อสู้ปัญหาอุปสรรคความทุกข์อะไรอะไรต่างๆเพราะเรามีพระศาสดามีพุทธเจ้าอยู่ในจิตใจเรา เหมือนเรามีท่านเนี่ย ตามเราไปในทุกที่ ที่เราจะไปปฏิบัติเพราะเรา เอาท่านมาไว้ในจิตใจของพวกเรา ที่เราจะตั้งใจในการที่เราจะปฏิบัติ วันนี้ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายนะครับในเวลาสั้นๆถ้าพูดถึงเรื่องพระเจ้าเนี่ยมันโอ้มัน ไม่รู้จะอธิบายคำพูดยังไงครับ คือถ้าเราคิดว่าเราจะไปตามรอยบาท ไปตามรอยพุทธเจ้า ตั้งแต่พุทธเจ้าออกบวช จนถึงพุทธเจ้าตรัสรู้ จนถึงพุทธเจ้าได้ประกาศธรรมจนถึงวาระสุดท้ายที่พุทธเจ้าปรินิพพานนี่ เป็นหนทางเป็นแนวทางเป็นปฏิปทาที่ให้เราได้ศึกษา แล้วเราก็จะได้ประโยชน์ในการบวชในการปฏิบัติของพวกเรา ไม่มีใครที่จะประเสริฐเลิศเท่าพุทธเจ้า ไม่มีหลักธรรมคำสั่งสอนใดที่จะงดงาม ที่ทำให้เราได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเท่ากับ หลักธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วนำมาบอกนำมาสอนพวกเรา สิ่งเหล่านี้สืบต่อมาจนถึงพวกเราซึ่งเป็นความโชคดีมาก ที่ว่าเราได้รับสิ่งเหล่านี้ จากพุทธเจ้าจากครูบาอาจารย์ แล้วเราจะไม่เอาประโยชน์แล้วเราจะไม่รักษา แล้วเราจะไม่นำพาให้เกิดประโยชน์กับตนเองในชีวิตของพวกเรา ที่เหลือน้อยที่ไม่รู้ว่าจะเหลือกี่วันกี่เดือนกี่ปี ฉะนั้นช่วงเวลาต่อแต่ไปนี้ต่อแต่นี้ไป เราจะเอาประโยชน์ให้มากที่สุด ตั้งใจอดทน ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า แล้วเราจะได้คุณเหล่านั้นมาคุ้มครองตัวเราและนำเราไปสู่ความสำเร็จนำเราไปสู่ความเจริญได้ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ญาติโยมเตรียมตรวจน้ำรับพร ขออนุโมทนากับท่านอาจารย์ผ่องศรีนะครับอดีตสวอดีตสส มาได้เลยอาจารย์ เอาให้เวลาเอาใครมีอะไรจะถวายก็ มาได้เลยนะ วันนี้ช่วงบ่ายโมง หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค แล้วก็หลวงพ่อพระธาตุพนมจะมาเยี่ยมเหมือนกัน ผมก็เลยโอ้บุญหล่นทับแล้วนะหลวงพ่อจะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ ก็เลยว่าต้องบริหารเวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จจากนี้ท่านทั้งหลายก็ไปทำภารกิจเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็มารวมกันเตรียมตัวเดินทาง ก่อนเดินทางเราจะคารวะถวายสักการะหลวงพ่อก่อน แล้วเราก็จะเดินทางนะครับ
พอวัดผมเพิ่งเยอะก็ต้องอยู่ กับ
<laughs>
อนุโมทนากับญาติโยม หลายท่านที่รวมบุญกันมา ถ้าอ่านชื่อไม่ทันก็ขออภัยนะ เมื่อเช้าก็มีคณะคุณโยมนาง ท่าทรายพนมศักดิ์พร้อมท่านพระครูพิบูล มาถวายน้ำปานะไว้นะครับ ในช่วงที่พระคุณเจ้า เดินทาง จะได้พระคุณเจ้าฉันระหว่างทางนะครับพระคุณเจ้าสาธุด้วยนะครับสาธุ สาธุ อนุโมทนาคุณยายทุกท่านทุกคน
อนุโมทนาบุญด้วยกันในเช้าของวันนี้นะคงจะเป็น เช้า สุดท้ายที่เราจะได้อยู่ นะประพฤติปฏิบัติที่อุทยานธรรมดงยางนะ ทำบุญเช้าเสร็จก็คงจะได้เตรียมตัวนะช่วงบ่ายก็คงจะได้คารวะ หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10นะได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจก่อนคณะสงฆ์ จะได้ออกเดินทางเนาะขึ้นรถนะช่วงประมาณบ่าย 2 โมง ของวันนี้เนาะญาติโยมญาติธรรม ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันในทุกๆบุญเนาะในทุกๆกิจกรรม ของคณะสงฆ์เนาะ เมื่อคืนนับประมาณ400กว่ารูปเนาะที่มารวมตัวกัน วันนี้คงจะได้รู้เนาะยอด ที่ ขึ้นรถออกเดินทางก็คงจะ พอรู้ยอดคณะสงฆ์ทั้งหมด แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คงจะได้ไปรอที่บ้านเพชรลำเพลินแล้วก็ที่กระบี่ อีกส่วนหนึ่ง ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ดีเนาะ ภาพบรรยากาศในบุญของธรรมนะความสมัครสมานสามัคคีของคณะสงฆ์ ในการนะ ร่วมเผยแผ่ธรรมนะ ในการประพฤติในการปฏิบัติธรรม ร่วมกัน
เป็นอะไรอีปู กระดูกเล็ก หลวงปู่ฉลอง ดาวติ๊กต็อก แต่ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเลย มีแต่เขาเอาไปออกเผยแผ่สงสัยต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วนะพวก เตรียมกรวดน้ำรับพร อนุโมทนา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เย ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจัง พุทธา ปจายโน จัตตารโอธรรม วันตันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโท ภระโตเท โร วันนโท ปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเม ทาวิสุขังโส อธิการจันติอายุ ทัตตวาภระ
วันนังสุขันจะปฏิภาณโต
เท คายุยัสสวะโหติยัตถยัตถุปปัสสติ เต มวัตุสัพพมังคารัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต